บุคคลผู้ไม่ตระหนี่ เวลาจะให้ทานหรือทำบุญ ให้เราตั้งจิตตั้งใจนึกถึงบุคคลเหล่านี้ก่อน หนึ่ง บรรพบุรุษของเรา ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว สอง เทวดาประจำบ้านที่คอยคุ้มครองดูแลบ้านเรือนของเราอยู่ สาม ท้าวมหาราชทั้งสี่ผู้เป็นใหญ่และคอยดูแลปกป้องโลกทั้งสี่ทิศ ซึ่งได้แก่ท้าวทัตตลัต ท้าววิรุณหก ท้าววิรูปักษ์ และท้าวกุเวน หรือที่เรารู้จักกันในนามท้าวเวสสุวรรณ ทานเหล่านั้นแม้ไม่ถึงญาติก็ไม่ไร้ผล เพราะบุญนั้นก็กลับมาหาเรา ความร้องไห้ ความเศร้าโศก หรือความร่ำไห้อย่างอื่น ไม่ควรทำเลย ย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทานที่เราได้ทำไปแล้วนั้น ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่บุรเปรตชนโดยทันที สิ้นกาลนาน